สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับในคลิปที่แล้วนะครับ ผมก็คอมเมนต์ ไว้นะครับว่าสัก สองสาม วันนะครับ ดอกชัดเดี๋ยวผมจะพาเดินดูดอกนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะพากัน เดินชมดอกทุเรียนกันสัก สี่ ห้า หก ต้นนะครับ แล้วก็ไปถ่ายต้นที่ผมเคยถ่ายรูปที่ว่ามัด มัดไอ ไอใบหมากไว้นะครับ ว่าเขาพัฒนาไปถึงไหนแล้วนะครับ ไปดูกันครับ นี่ครับดอกทุเรียน ออกมาชัดเจนแล้วครับเหยียดตีนหนูแล้วนะครับ ส่วนมากก็จะเห็นแต่กิ่งล่างๆนะครับ ข้างบนๆอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ อ่าเดี๋ยวถ่ายให้ดูกิ่งล่างนะครับ อ่าก็จะประมาณนี้แบบนี้นะครับ แบบนี้ อ่า เดี๋ยวพาเดินดูสัก สี่ห้าหกต้นนะครับ ล็อกนี้น้ำเริ่มขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวถ่ายดูกิ่งล่างๆนะครับ กิ่งบนๆก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ กิ่งล่างอ่า นี่ครับ เข้ามาถึงโคนกิ่งเลยนะครับ นี่ดูกิ่งใหญ่ นี่ครับ อ่าฟอร์มตาดอกชัดเจนนะครับ อ่าอันนี้ย้อนแสงไหมอ่า ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวไปดูต้นที่ผมเอาใบหมาก มัดไว้เพื่อถ่ายอ่า ถ่ายพัฒนาการของมันนะครับ ว่าความชัดเจนมันจะขนาดไหนนะครับ ต้นนี้ ที่ผมถ่าย นี่ครับ ที่ผมเอาใบหมากมัดก็คือ จะได้ดู การเปลี่ยนสีของใบหมากด้วยนะครับ วันแรกที่มัดอาจจะ มันจะดูเหลืองๆอยู่นะครับ ใบหมากยังสดนะครับ วันนี้แห้งแล้วอ่า ถ้าใครจำภาพได้นะครับ ส่วนกิ่ง ที่อยู่ข้างล่างๆนะครับ แล้วก็กิ่งนี้ นะครับ เขาไม่โดนแสงนะครับ เขาโดนกิ่งบนนะครับ โดนกิ่งบนหงำนะครับ ไม่โดนแสงนะครับ กิ่งเล็กๆแบบนี้ เขาก็จะตายนะครับฤดูผลัดใบนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ นี่เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่ผม เอาใบหมากมัดไว้เพื่อถ่ายพัฒนาการนะครับ นี่ครับ อ่าจำได้ไหม วันก่อนแค่เห็นเป็นตาเล็กๆเองนะครับ อ่าวันนี้ก็มามาเยอะแหละ ต้นนี้ก็ มาพอสมควรนะครับ นี่ประมาณนี้ พอสมควรนะครับยังไม่ชัดมากนะครับต้นนี้แต่ทั่วต้นแล้วนะครับ ส่วนต้นนี้ รอบที่แล้วผมงดน้ำนะครับ เพราะว่ามาไม่พร้อมเพื่อน ตอนนี้ก็เริ่มมาแล้วนะครับเนี่ย เริ่มมาแล้ว มาถึงโคนกิ่งใหญ่เลยนะครับ นี่นะครับ อ่า เขาพัฒนาจากตาเดิมนะครับ เริ่มมาแล้ว อ่าส่วนนี้ส่วนนี้เดี๋ยว นำเสนอนะครับนวัตกรรมใหม่จากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ตาข่ายนะครับ มัดใส่ปลายไม้นะครับ ตาข่ายก็ความห่างก็จะประมาณ สักปลายนิ้ว ปลายนิ้วทิ่มเข้าไปได้นะครับ เอามาลูด ดอกทุเรียน ระยะตีนหนูนะครับ ระบบอัตโนมัตินะครับ แค่เรายื่นไปถูๆนะครับ ดอกทุเรียนระยะ ตีนหนูก็จะหลุดร่วงนะครับ เอาไว้ลูดปลายกิ่งเล็กๆครับ นี่เป็นอีกกิ่งหนึ่งจำได้ไหม ที่ผมถ่าย ถ่ายมัดมัดใบใบหมากไว้ เพื่อถ่ายพัฒนาการของเขา ชัดเจนนะครับ ชัดเจนแล้ว เข้าโคนกิ่งแล้วนะครับ เข้าถึงโคนกิ่งใหญ่นะครับ ชัดไหมมืดตึ๊ดตื้อ อ่า ชัดเจนนะครับ เข้าโคนกิ่งใหญ่หมดแล้ว ผมไม่ได้พ่นยาเปิดตาดอกนะครับ ผมอาศัยการเข้าน้ำนะครับ เพื่อเป็นการเปิดตาดอกนะครับ น้ำจะช่วย ลำเลียงนะครับ เห็นไหม อันนี้ก็ชัด อ่า เห็นไหมครับ นี่นี่ชัด ทุกกิ่งนะครับ ต้นนี้มีซีกเดียวนะครับ ต้นยางล้มทับ เหลือกิ่งอยู่ซีกเดียว เดี๋ยวเดินดูสักต้นนะครับ นี่ภาพโดยรวม แสงเยอะมาก ตอนเที่ยงเลยนะครับมารดน้ำ นี่ครับ ชัดเจนเข้าถึงโคนกิ่งนะครับชนต้นเลย นี่ ชัดเจนนะครับ เข้าถึงโคนโคนต้นโคนต้นเลยนะครับ คลิปนี้ไม่มีสาระอะไรนะครับ ผมแค่พามาเดินดู เฉยๆนะครับเอาแสง เข้าถึงโคนกิ่งใหญ่เลยนะครับ เห็นไหมเห็นชัดไหม อ่า ช่วยๆกันกดซับให้ด้วยนะครับ เดี๋ยว ห้าพัน ซับผมก็จะซื้อกล้องนะครับ ตามที่ เคย รับปากไว้นะครับ ก็พาเดินดูพอสังเขปนะครับ เพราะว่าก็ พาเดินดูทั้งสวนคงไม่ได้ แล้วก็ต้นใหญ่มองไม่เห็นแน่นอน กล้อง <laughs> โทรศัพท์มือถือก็เก่าๆสักหน่อยนะครับ ก็ ถ่ายอาจจะชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะครับ ก็ตามที่ ผมได้รับปากไปนะครับ ถ้าว่าถึง ห้าพัน ซับนะครับ ผมจะซื้อกล้องนะครับ เพราะว่าส่วนตัวก็ไม่ได้มีรายได้จาก YouTube อะไรนะครับ ก็คือ ทำช่องนะครับ เป็น งานจิตอาสานะครับ ช่วยชาวสวนนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ไม่มีสาระอะไรนะครับ แค่พามาเดินดูเฉยๆนะครับ ชอบคลิปก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ยังไงก็กดติดตามนะครับ ห้าพัน ซับเร็วๆ จะได้ซื้อกล้องเร็วๆนะครับ สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้ ขอบคุณครับ